ตอนนี้งงมากเลยครับ ตัวลำโพง JBL Boombox สอง ลดราคาเหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จนคนมาโพสต์ในกลุ่มถามว่า เฮ้ย ราคามันลงผิดหรือเปล่า เพราะปกติมันจะอยู่ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับ กับ JBL Boombox สอง โดยราคามันลดลงเหลือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุณดูดิ มันเฉพาะขายเฉพาะวันนี้นะ เฉพาะวันนี้จะถึงจะราคา แปดเก้าเก้า แต่ว่าถ้าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดคุณดู ถ้าวันที่เจ็ดมันขายหมื่น หมื่นสามเฉยเลย เห็นไหม ถ้าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดขายหมื่นสาม แต่ถ้าวันนี้มันขาย แปดพันเก้า งงไหมล่ะครับ โดยสเปคมันก็ไม่ธรรมดานะ คุณต้องเข้าใจว่าตระกูล Boombox อ่ะ มันยิ่งใหญ่ขนาดไหน มันคือตัวท็อปของ JBL ครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัวท็อปดิ เป็นตัวท็อปแบบหูหิ้วอ่ะ ของ JBL นะ แต่ว่ามันเป็นตัวท็อปของงานงานรุ่นก่อนหน้านี้นะ เพราะว่าตอนนี้มันมีรุ่นสามแล้ว พอมันมีรุ่นสามแล้วไง รุ่นสองก็เลยลดราคาลง ทำให้ให้ราคามันถูกครับ ผมแนะนำให้ซื้อนะ ถ้าใครมีตังค์ก่อนที่มันจะขาดตลาดอีก นี่คุณดู ดูการแกะคลิปรีวิวของเขา นี่ใช้มีดในการเฉือนสติกเกอร์ด้วย เป็นไง รอดูครับ กล่องมันเบิ่มเลยนะ ดูเทียบกับมือดิ มันใหญ่นะ นี่เอามาหนุนหัวนอนได้สบายเลยครับ เป็นไง เอาคลิปจบอีกนี่ครับ แล้วมันก็ยกออกมา ยิ่งใหญ่มากครับ อันนี้ดูเฉพาะของคนอื่นนะ ดูเทียบกับหมาดิ หมามันตัวเล็กไปเลย อืม โอเคนะ เดี๋ยวถ้าจะ ผมก็คิดอยู่ว่าผมจะหลอยมาดีไหมเนี่ย หลอยมาสักตัวมาเท่ๆดีไหมวะ น่าสนใจครับ เดี๋ยวขอคิดก่อน เผื่อจะผ่อนสัก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือน เดือนละเก้าร้อยบาท เนาะ ไปแล้วครับ สวัสดี